คุณ คุณคือคนแรก และคนสุดท้ายของผมไง
คุณ คุณไปเอาประโยคนี้มาจากไหนอะ
You are my first and my last.
นัดเหรอ
ผม ผมไม่รู้จักคนชื่อนัทหรอก แต่ แต่ผมแค่รู้สึกว่าต้องพูดออกมา ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าอะไรเกิดขึ้นกับผมตอนนี้ แต่ผมว่า มันอาจจะมาจากสิ่งนี้ก็ได้ครับ
ยังไงอะคะ ฉันไม่เข้าใจอะ เฮ้ยแกทำอะไรแองจี้อะไอ้บ้าไอ้โรคจิต แก้วอย่าเพิ่งไปด่าเขา เขายังไม่ได้ทำอะไรแองจี้
โอเค ผมชื่อแทนครับ เป็นโรคหัวใจพิการมาตั้งแต่กำเนิด ลิ้นหัวใจรั่ว แล้วก็เต้นผิดจังหวะ จนเมื่อหลายปีก่อนน่ะ ผมได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจใหม่ ไม่งั้นนะ ผมคงไม่ได้มายืนตรงนี้หรอก
แล้วมัน เกี่ยวอะไรกับประโยคที่คุณพูดอะ
ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเกี่ยวกันยังไงอะ แต่หลังจากผ่าตัดอะ ผมเหมือนได้เกิดใหม่เลย จน เมื่อไม่นานมานี้ผมกลับมาทำธุระที่เมืองไทย แล้วก็เจอคุณโดยบังเอิญเนี่ยแหละ ผมรู้สึกเหมือนต้องไปสถานที่แห่งหนึ่ง ความรู้สึกนั้นมันรุนแรงมาก รู้สึกตัวอีกทีผมก็อยู่ที่โรงพยาบาล แล้วผมก็เจอคุณ